บนดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากโลกกว่า 40 ปีแสง มีสถานที่หนึ่งที่ธรรมชาติไม่เคยตั้งใจให้มนุษย์เหยียบย่าง ที่นี่คือ 55 Cancri e ดาวที่ถูกแรงกดดันมหาศาล บีบคาร์บอนในแกนกลางให้กลายเป็นผลึกแข็งที่สุดในจักรวาล และเมื่ออุณหภูมิสูงกว่าภูเขาไฟหลอมเหลว มันทำให้เพชรละลาย ก่อนจะตกสู่พื้นผิวเป็นฝนเพชร แต่ความสวยงามที่เห็นนี้ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตใดจะทนได้ อุณหภูมิที่นี่สูงกว่า 2,000 องศา แรงโน้มถ่วงหนักจนกระดูกคุณแตกก่อนจะได้ก้าวครบสามก้าว มันคือโลกที่ทั้งสวยงามและโหดร้ายที่สุดในเวลาเดียวกัน เพชร สัญลักษณ์แห่งความงดงามบนโลก แต่บนดาวดวงนี้ มันคือเพียงหยดฝนธรรมดาของจักรวาล บางทีจักรวาลอาจมีความลับมากกว่าที่เราคิด และบางความงามก็ไม่เคยถูกสร้างมาให้มนุษย์สัมผัส